มึงคิดว่าตัวอะไร
ตัวอะไรก็ได้
ไล่ล่ากูรู้อยู่
หลุมหายใจไม่ออกบอกไม่ถูก
ไอตัวที่มันตีไอตัวที่มันตีได้
โอเคเครื่องปั่นไฟอยู่ข้างหน้าเลย มาอย่างนี้จะไม่เหลือเลยเหรอ ปักโอ้โหไม่โดน โอ้ไม่มีใครปั่นไฟเลยนะไม่พวกมึงไม่ปั่นไฟกันเลยนะ
ราชันราชันฆาตกรมาหาราชัน
ว่า ไอเชี่ยเดอะเนิร์ด
ไอสัตว์
เอ้ยแต่แต่ด่านนี้เล่นตรงกลางได้ปะด่านนี้เล่นตรงกลางกูว่าโหดนะ
หน้ากู ไม่ใช่มันตามมึงอ่ะ
ราชันปั่นอยู่ แค่หน้าแค่หน้าแค่หน้า
พวกมึงอะไม่ปั่นไฟเลยสักคน
ปั่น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 เครื่องหน้า เครื่องหน้าเครื่องหน้าเครื่องเครื่องตรงหินนะ
รู้ได้ไงว่ามันอยู่ตรงไหนกูอยู่บ้านเล็ก
ตอนเนี้ย กูอยู่หลังมึงอ่ะ
ไอ้บาสเอามองเพื่อนมาเหรอ
อืมเห็นได้ยังไง
เอามาทุกตาเอามาทุกตาเลย กลัวมองหมดเครื่องมา
เอ้ยแต่ทำไมหัวใจมันสั่น
กูเดินมากูก็เจอ
เราเครื่องนี้เสร็จก่อนเลย
ไอ้ดิวมึงอยู่แถวไหนเพื่อน
เลย
เกียรติ
หลังต้นไม้
หลังต้นไม้ไหนวะ หวั่นนะ แต่ก็ใจแข็งอยู่นะ
กลัวมันมาไว้เฮีย
ไอ้มันไล่ไอ้เกียรติอยู่ แสดงตัวนี้ไม่ตึงใช่ไหมยังไม่ล้มอ่ะ
อืม
แต่มันนั่งไฟเลย
มันตึงแต่มันไม่มันไม่วับเบนมันบิงแม่นไม่บิงเสร็จกูไอ้สัส
อ่าแต่มันติดใจมึงนะ
เอาหลอดให้เปล่า เอาหลอดให้มึงเปล่า
ไม่ดิว
มาเอา add-on แดงมาหรือเปล่าว่าเดินเร็วอ่ะ
ตอนแดงคืออะไรไม่รู้เลยเฮียตัวเนี้ย ไม่เล่นเลย ไม่ชอบมัน
มันจะมี add-on หนึ่งอ่ะเวลาพุ่งไปบิงแล้วใช่ไหมเราจะเดินเร็วแต่บิงไม่ได้นะ อ๋อไอ้เฮียอยู่นี่ไง
เข้าตู้หาแม่
ไม่เอ้ยแค่หนักแค่หนักเครื่องนี้ดีกว่าแค่หนักแค่หนักเครื่องนี้ดีกว่า
เอ้ยพังไม้พังไม้ ไอเกียรติปีไม้ไปแล้ว
แค่หนักเครื่องนี้ดีกว่า
ไม่ติดไว้ก่อนติดไว้ก่อน
อันแน่ฟันไม่โดน
โอ้บาสมีอันนี้
เครื่องนี้
เพื่อนกูตึงเพื่อนกูตึง
เครื่องนี้เครื่องนี้เพื่อน
บาสมีโทเทม
ตรงตามกูอะ ใช่มี
เพราะมึงปั่นโซนนู้นเนี่ยเดี๋ยวกูปั่นโซนนี้
โซนนี้มีเครื่องสี่เครื่องไงโซนนู้นน่าจะมีประมาณหกเครื่องเอ้ยสองเครื่อง
วิ่งไม่ได้เดี๋ยวเปิร์กหาย
เอาวิ่งไปก็ได้เพราะฆาตกรยังไม่มา
มันมีอยู่เจ็ดเครื่องไม่ใช่เหรอทั้งหมดอ่ะ
แต่งั้นฝั่งมึงก็มีมา
สามดิ
เครื่องอะ ฝั่งกูมี
ปั่นเสร็จไปแล้วหนึ่ง
เฮียน้องเกดกูจุกตึงๆเลย
เฮ้ย โอ้โห
ค่อยตึงไม่ค่อยตึง
โอ้
โอ้โหมันพังมาแล้วโอ้ฟักแดดชิตเอ้ยมีรูนด้วย
ใช่มีรูน
ไม่ใช่ใช่มี
โอ้โหชุดแดง
ลาวา
ส่วนกระแสทารารู้จักปะ
ว่า หน้าประตูเลยเพื่อน
ที่เล่นตรงนี้ไม่ได้เลย มีไหนละ เอ้ยมึงนี่ปั่นไฟดีไอเกียร์จะโชว์จุกห้าเครื่องไงบาส ตรงนู้นแม่งปั่นไม่ได้เฮียผีมันไล่อยู่
เนินหน้าประตูไม่ได้ฝัง
เอ้ย เออมาปั่นนี่เอาเอาปั่นนี่เก้าเก้ามาปั่นนี่เก้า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 ไม่ได้นี่หว่าต้องหาแงะโทเทมไฟ
ให้มัน
ลากมาเล่นฝั่งนี้ดิได้ไหมปั่นฝั่งนู้น
มันลากได้ไหมดิวบอก
บ้านสีขาวๆในกูไม่มี
อ๋อเรียบร้อย
ต้องได้ดีแน่เลยอ่ะ
แน่นอน
เอ้ยทำไมพวกมึงทำพวกมึงทำอะไรกันเนี่ย
เหี้ยเออถ้าเกิดดิวมึงน่าจะโดนตีล้มกูจะรอไฟ รอช่วยอยู่
ไม่ได้ลงห้องวีเฮ้ยกูขอไปช่วยได้ไหม
เราก็อยู่ตรงนี้ก็สองคนเลยเราอะ
เอ้ยกูขอช่วยได้ไหมเอ้ยกูเจอโทเทมไฟกูเจอโทเทมไฟ
กู บ้านมันไม่เห็นกู
เอ้ยแต่กูอยากใช้ perk กูให้เกิดประโยชน์อะดิ แต่ขออนุญาตแงะโทเทมไฟก่อน
เหี้ยแม่งวนกลับมาไอ้สัตว์ โว้ยเหี้ยเหี้ย
พวกมึงไปให้มันตีเลยไป เอ้าเฮียแต่รูนยังไม่หายนะ
โอ้เฝ้าไอ้เหี้ยเฝ้าเฝ้าที่
เอาโทเทมไฟหลอกมาเหรอ กูเองกูเองแค่นั้นแหละ กูไม่เคยหวั่น
เอาเดี๋ยว
เฝ้าไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย
กูเอง เออเฝ้าก็เฝ้าดิไอสัตว์กูกลัวไหมล่ะ ถามว่ากูต้องถามว่ากูกลัวไหม ถามว่ากูกลัวไหมเกลียดกูมีหลุดฮุกเพื่อน
เออเฝ้าเลย
ฆ่าฉันฆ่าฉันไอ้บ้านสองอะไรเนี่ย ไม่ไม่ไม่ ไปเลยไปเลยไปเลย กูหลุดเองได้แค่นั้นแหละ
เหี้ยเหี้ย
สัตว์เลย
เจอกันในครั้งใดขอให้เจอไอ้มาร์ทไปหามึง อ่า
มันผ่านหน้าไปเลย
ไปละจ้า งงดิควาย เอ้ยไอ้เช่นี่หลุดได้ไง
ไอ้เหี้ยเฮ้ยปอนปอนเราช่วยเลย
อะไรเอ้ารอช่วยกูวิ่งมาไหนแล้วมึงอยู่ไหนอะ กูรอช่วยมึงยังไง พวกมึงอยู่ไหนกันนะ มาฮิวกันก่อนไหม
โอ้ยไอ้เหี้ยมันวาบิงวาบิงเลยสัตว์ ทีนี้เสือกไม่เฝ้านะไอ้เหี้ย สัตว์
<laughs>
สงสัยมันแค้นได้เกียรติว่ะ
เออเกลียดจุกมันนานเกินไง
จริง
ไอ้บ้านมึงมันเฝ้ามึงปะ
โอ้ยมันตีกูซ้ำแต่แต่มันเกลียดไฟฉายก่อนว่ะไอ้เหี้ยมันตีกูซ้ำเฮ้ยมันไปหาแล้วมันไปหา
อ่า ไอ้เกียรติไม่ฮิวกูล่ะอ๋อเฮียกูฮิวไม่ได้นี่หว่าลืมไป
ใครมันห้ามหิวไอ้สัส เชี่ยนี่
มันไปหาไปหาไอ้ปอนแล้ว
มาเหอะถามว่ากูเคยหวั่นไหม
แต่ฝั่งนี้มีเครื่องสองเครื่องติดกันอะ
เคยเจอกูเจอกูมาเจอกู
ช่วยได้ช่วยได้ เดี๋ยวมึงอยากได้ไฟฉายไหมเดี๋ยวกูให้
อันแน่ อันแน่ ยังก่อนแม่บอกให้น้องพักผ่อน
เอาไปเถอะไอ้เหี้ย
อย่าวิ่งติด
เอาไปน้อง
อันแน่ไม่เอากูนะไม่เอากูนะกลับไปนะกลับไปนะ
ตามตามเลย
เอ้ยขนาดมึงมาตรงหน้าประตูดิตรงเนินอะหน้าประตูดิ
ไอ้เหี้ยมันเอา
คิวหนึ่งแล้วนะ ทีหลัง
ฮิวกูก่อนดิ โอ้บาส
ไอสัตว์เอ้ยมันกูเห็นมันพูดไปหามึงแล้วหยิบเองพูดกลับมาหา What the fuck กูอยู่ตรงไม้อ่ะ
ให้กูไปช่วยไหมให้กูไปช่วยไหม
กูอยู่ตรงไม้อ่ะ กูอยู่ตรงไม้บอกเลย
เดียวเลยนะ ตั้งแต่เล่นกับพวกมึงมาเนี่ยกูไม่ใช้ปั่น
คือกูอยู่ตรงไม้มึงรอลงไม้ได้
โอเคกูกำลังวิ่งไปนะจ๊ะ
แต่มันไล่ดิวอยู่แต่มันไล่ดิวอยู่
โอเคจ้ะ
แต่มันไล่ดิวอยู่
มันก็ไม่เท่าไหร่หรอก
มาเลยมาเลยมาเลย
มึงรีโคฟก่อนไหมดิมารีโคฟก่อน
อ๋อ
เป็นฆาตกรที่ไม่คุมโซนเลยเหี้ย
อยู่เลยอยู่เลย อยู่เลยน้องอยู่เลย
บาส มึงง่วงนอนเหรอถามจริงง่วงนอนเหรอ
เฮ้ยหิวกูสิ
มึงง่วงนอนเหรอทำไมลงไปนอนตรงนั้นน่ะ
ไม่หิวเราไม่ถ้ามันหิวมันจะไวกว่านะไอ้น้อง เหี้ยนี่
<laughs>
เพื่อนมึงจะตายแล้วน่ะไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้ดิวบอกได้ทั้งคืน ตอนนี้ก็ไม่เท่าไหร่หรอก
เหี้ยเลยควาย
เหี้ยนี่แม่งหลอก
ไอ้ดิวไม่ได้เก่ง
อ่าเดี๋ยวกูเดี๋ยวล้มแล้วกูขี้โม้ปุ๊บ
ไม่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 ล้มไม่ล้มไม่ล้มเชื่อจี
แต่ยังไง
น่าเห็นปะ
นะ
ไอ้ดิวมึงอยู่ตรงไหนเดี๋ยวกูรอช่วย
รอไม่ไม่ใช่แขนหักฟันนะไม่ด้านหลังมึงอ่ะมึงเดินมาเมื่อกี้เลย
ปั่น กูปั่นอยู่ตรงไอ้ที่ไอ้เกียรติเนี่ยปั่นอยู่ตรงไอ้เกียรติเนี่ย
อ้าวเหรอ กูกูเป็นสาย family อะกูช่วยเพื่อน
แต่ยี่เกียรติจุก
มึงมึงเอามาตรงกลางก็ได้อยู่ตรงกลางจุกง่ายนะเว้ย ถ้ามันเดินวนอย่างนี้ก็ได้ทั้งวันไหนเฮีย
เออก็ได้ทั้งวันอ่ะไม่เชิง
กูรอเปิดประตูเลยแล้วกัน
อ่าฟันฟันไม่โดนฟันไม่โดน
รอเปิดประตูดีไหมเนี่ย
ได้ทั้งวัน
กูรอ
รอเปิด
อันแน่ ฟันมาเป็นอีกที นี่
ยี่ทั้งวันเนี่ย
ตาบอด สวย
ประตูอยู่ตรงนี้กับฝั่งโน้นนะ
การหักเปิดไว้เก้าเก้าก็พอนะประตู
บ้านเล็ก
นั่นนี่
แค้นเลยขนาดนั้น
ไอ้ดิวผมว่ากูเก่งวะ
เฮ้ย
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่า
เอาเรื่องดีว่ะ
เอา
เอาเรื่องดีว่ะ
เปิดเลยไหมเปิดเลยไหม
เออมึงว่าฆาตกรหัวร้อนมาช็อตเนี้ย
น่าจะหัวร้อนแล้วตั้งแต่วิ่งไล่ดิว
<laughs> เอ้าอะไรอะฟันอะไรอะฟันอะไรอะ
ประตูพร้อมเปิด
มันก็ไม่เท่าไหร่นะมันก็ไม่เท่าไหร่นะ
หน้ามันเล็กอะ
ประตูกูว่าพร้อมเปิดแล้วประตูตรง
ไอ้นิวกูก็พร้อมช่วยกูก็พร้อมส่องไฟฉายช่วยมึงได้ทุกเมื่อ
ตรงใกล้ๆบ้านใหญ่อะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันฟันไม่โดนได้ไงอะ ผมไปกูกูร้อนนะแค่นั้นแหละ
ดิวมาไหม เฮ้ยตีว่าวไอ้สัตว์ตีว่าวทีนึง เฮ้ยมันวับ
มันจะเอาไอ้เกียรติให้ได้
มันมันจะเอาให้ได้กูว่ามันเฝ้าวะปะเชื่อไหมไอ้เกียรติหลบกูว่าเฝ้า
เออเฝ้าแน่ไอ้เกียรติมาบ้านเล็ก บอกเลยว่าเฝ้าแน่
กูหาไม่ใช่
เห็นไหมกลัวกลัวกูกล่อง
มึงโดนตีนะเว้ย
กลัวกูไอ้เหี้ยมันกลัวโดนส่องไฟฉาย ไอ้เหี้ยมันไม่กล้าอุ้ม
ร้านมาดีแล้ว เลยวิ่งไล่ก็วิ่งอยู่
ไอ้เกียรติรีโคไหมเพื่อนเกียรติรีโคไหม เกียรติโคไหมเพื่อนโคไหม
เอ้ยเอ้ยตีว่าว่าตีว่าเอ้ย
อันเด้
เอ้ยตีว่า โอ้ยตีถึงได้ไงวะไอ้สัตว์ตีโดนได้ไงวะ
เอาไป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 
เอ้า
ยังยังก่อน
อยากได้ฮิวอ่ะ
ไปฮิวกันก่อนไปพวก
แขนแขนหักไปฮิวก่อนแขนหักไปฮิวก่อน
ขนาดอยู่หน้ามึงอะ
ไปอยู่ไหนอะเจอเรื่องเนิน
เนี่ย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 ตรงนั้นเนี่ย
เกียรติมึงคานมาโล่งๆได้ปะ
เดี๋ยวหันหน้าเข้ากำแพงเนี่ย ใครโทรมาไว้เหี้ย
ผ่านมาหา
เออเกียรติมึงคานมาเพื่อน
ผ่านข้าม
ครับ
ไอ้เหี้ยไม่ทัน โอ้ยเหี้ยเสาอยู่นี่ด้วย กูว่าเฝ้าเชื่อกูปะ แต่ว่าเราต้องเข้าสามคนต้องเปิดประตูไว้ยัง ต้องเข้าสามคนเพื่อนต้องเข้าสามคน ไอ้แขนหักมึงไปให้มันตีก่อนไปมึงยังไม่โดนแขวนเลย เออสวย ไปเลยไปบล็อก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  เปิดประตูเลยเพื่อนเปิดประตูเลยเพื่อน เปิดได้เปิดนะประตูอะ
เอาว้าว เจ็ด
เกียรติเปิดไอ้เกียรติมึงไปไหนแล้วไม่เปิดประตูเรา
มาแอบไม่อยู่จะโดนตี
อ่า เอาแขนหัก
อะไร
เฮ้ยอุ้มกูด้วยไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
เอาปล่อยวะ
เอามันจะอุ้มกูอะ
ผ่านแล้ว
<laughs> กูไม่ออกเลยเอาดิ <laughs> เอาเอากูจะดิ้นได้หลุดอ่ะเอามาดิมาดิมา อ่า
เกียดไปอีกประตูเลยเกียด
ไอ้พวกมึงพวกมึงไปออกอีกประตูดิ
หน้าเกียร์เกียร์เกียร์ตรงนี้เกียร์หลักซ้ายมึงเกียร์ซ้าย หิวก่อนไหม
ลาลาอุลาอุลาฮัลเลฮัลเลฮัลลา เอาอ่ะคราวนี้รอบนี้แขวนจริงวะ
เนี่ยมันจะแขวนกูอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลอง
จะหลุด
ไม่เป็นไรแขนหักแขนหักมันเฟสแรกอยู่นี่ เอาหลุด
อ้าวแล้วไอ้ไอ้ปอนได้เหรอ
ไม่กูก็หลุดให้เนี่ยแขนหักมึงออกเลยก็ได้นะ <laughs> แต่กูไม่ออกอะทำไมอะ
สรุปดีปิดประตูเหี้ยตายสี่
จบเลยแล้วมึง
<laughs>
ไม่เป็นไร
ไปแล้วไปแล้วปล่อยกูดิปล่อยกูโอ้ไม่
ฆาตกร
ไอ้บาสแม่งเอากุญแจแดง
ปล่อยกูอะ
ไม่ได้เอามาเปิดกล่องได้เนี่ยด้านล่างก็มีอันเนี่ยอยากได้ปะล่ะ
ไปเลย
เฮ้ยพากูเข้าบ้านดิไอ้เหี้ยโอ้ไม่พากูเข้าบ้านวะ กูจะสตันแม่งสักหน่อย
อ้าวไอ้เหี้ย นั่งอยู่เนี่ย
ไปไป
รีบหลุดแล้วเนี่ยรีบหลุดแล้ว
กูหลุดกูหลุดเพิ่งไปประตูเลย
มามา
นั่นแน่ฟันอะไรอ่ะฟันอะไรอ่ะน้อง
โอ้
ไอ้บาสไอ้บาส
บาส
มึงตายไม่มีใครช่วยมึงได้นะ ไอ้บาสตาย
ปั่นอย่างเดียวแล้วได้สัก
ล้มดี
หมื่น
ปั่นเยอะเนาะ กูได้อะไรมาเหี้ย อ๋อสองหมื่นหก
เฮ้ยเราเล่น
โอ้
ไม่ได้ปั่นเลยกู
มีมีแต่แขนหักมั้งปั่นไฟ